เสียไหมเอาฮัลโหลเอาติดแล้ว ลองโหลดิครับ แนะนำตัวหน่อย
ผมเพชรพลังดินครับ
จะลงผู้ใหญ่บ้านไหม จะสมัครผู้ใหญ่บ้านไหมหรืออะไร
อายุยังไม่ถึงครับ
อายุยังไม่ถึง <laughs> โอ้โหนะครับนี่ก็คือว่านี่คือ เราสามารถที่จะใช้เสียงนะครับเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ย ไปขายน้ำปลานี่ไหมครับด้านหน้าด้านในด้านหน้าด้านในนะครับน้ำปลามาแล้วครับน้ำปลาอย่างดีจากโพธารามนะครับเตรียมขวดเตรียมกระป๋องไว้รอนะครับพี่น้องครับน้ำปลามาแล้วครับ มีไหมครับรถขายน้ำปลามีไหม เป็นรถขายน้ำปลาก็ได้นะ เอาไมค์ลอยด้วยเสียงจะได้เข้านะโอเค นะครับนี่คือเป็นตัวที่เราหิ้วไปไหนมาไหนได้ใช่ไหมครับหิ้วได้ไหมครับ หิ้วได้แล้วเวลาบวชนาคนี่มีแต่วงนี่หิ้วได้ไหมครับ เห็นไหมเวลาแต่วงนี่เขาต้องมีเครื่องปั่นใช่ไหม ต้องมีเครื่องปั่นแต่เพชรไม่ปั่นครับเพชรถือโซล่าเลย เอา <laughs> ถือเดินถือเดินหน่อยถือเดินพี่น้องครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับน้ำปลามาแล้วครับน้ำปลาอย่างดีจากโพธารามนะครับน้ำปลารถขายน้ำปลามาแล้วมาแล้วเอาใครอยากไปฮัลโหลไปฮัลโหลดิครับไปฮัลโหลเลยเอาไปให้เพื่อนฮัลโหลหน่อย เอาไปฮัลโหลหน่อยไปฮัลโหลทุกคนหน่อย ฮัลโหลถึงตัวเลยนะครับ เอาฮัลโหลหน่อย ยัง ก็ ไอ้หมุนหน่อยก็ได้หมุนหาแสงหน่อย ใช้ได้ไหมครับใช้ได้ไหมครับ แค่นี้ เอามีวัน test test ได้ใช่ไหม คราวนี้นักเรียนดูนะครับ เราสามารถใช้เสียงได้ ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราจะลองว่า เราจะเอาโซล่าอันนี้เก่าอายุกี่ปีรู้ไหมครับตัวนี้หมุนหน่อยหนึ่งหมุนหน่อยหนึ่ง ตัวนี้อายุเท่าไหร่รู้ไหมครับ ตัวนี้ลุงยังเรียกพี่เลย แล้วเราจะเรียกอะไรดีครับ เรียกตาหรือเปล่าเนี่ยเรียกตาป่ะประมาณ50 ปีแล้วเรียกปู่นะครับยังมีไฟอยู่ ยังมีไฟอยู่เลย เอ๊ะจะรู้ได้ไงว่ามีไฟเนี่ยจะรู้ได้ไงครับ ยังไม่ตรงแดดดีหันให้ตรงแดดก่อน จับไว้ก็ได้จะรู้ได้ไงว่ามีไฟครับตอนนี้เรากำลังเอามาชาร์จแบตอยู่นะครับ วิธีการใช้โซล่านี่ง่ายมากเลย ก็คือว่าเอามาคีบชาร์จแบต นะครับเพราะว่าโซล่ามีขั้ว บวกสีอะไรครับ ขั้วลบสี ดำนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว มาคีบดูนะครับมาคีบดูลองเพชรมาคีบดู คีบเสร็จชาร์จไฟแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ย เราจะเอาลูกใหม่ๆมาดีไหมครับ เอาลูกใหม่มาดีไหมนั่นขั้วบวกถูกแล้วจะเอาลูกใหม่ดีไหมครับ จะซื้อลูกใหม่ๆดีไหม อันนี้แบตอะไรเนี่ยแบตเขาเรียกแบตอะไรเนี่ยยกขึ้นเนี่ย แบตเก่า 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 ตบมือไหมครับ ตบมือหน่อยครับแบตเก่าแบตเก่าแบตเก่าใช้แล้วนะแบตเก่า อันนี้แบตเขาเรียกปิดมิดชิด รถเก๋งดีๆใช้นะครับไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดชีวิต เพราะว่าชีวิตมันแค่ปีกว่าๆ ชีวิตสั้นมากเลยแต่ถามว่าเอาวางลงแต่ถามว่ามันเติมได้ไหม ทำไมเขาไม่ให้เติมน้ำกันครับเพราะอะไร เพราะอะไรถึงไม่อยากเติมน้ำกัน เพราะเติมแล้วมันก็ไม่ซื้อใหม่ดิครับ ก็เลยไม่ให้เติมก็ปิดมิดชิดดีออกใช่ไหม แต่เราทำไงครับเรางัดได้ไหมครับเนี่ย เห็นรอยงัดไหมครับ เห็นรอยงัดฝาไหมครับยกแบตเตอรี่ขึ้นให้กล้องดูหน่อยเห็นรอยงัดฝาไหม งัดฝางัดได้ไหม เห็นรอยงัดฝาไหมครับเทปพันไว้อย่าเอียงนะครับเดี๋ยวหกออกมา งัดฝาแล้วเติมน้ำกลั่นล้างได้ ไม่ต้องซื้อใหม่ดีไหมครับ อย่างนี้ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วประหยัดนะครับทีนี้ วิธีล้างแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเราจะใช้กับโซลาร์เซลล์เนี่ยมาตรงนี้ วางนั้นลงนะครับจะล้างแบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่ที่ใช้แล้วนะครับ ใช้ในรถ ทำไมถึงชาร์จไม่เข้ารู้ไหมครับ ทำไมถึงชาร์จไม่เข้า เวลาเราเปลี่ยนแบตเพราะอะไรครับ มันเสื่อมยังไง สตาร์ทไม่ติดเก็บไฟไม่อยู่ เก็บไม่อยู่เก็บได้น้อย แล้วเก็บเงินไม่อยู่นี่เสื่อมไหมครับ ถ้าเก็บเงินไม่อยู่เสื่อมไหม เสื่อมเหมือนกันนะ เก็บเงินไม่อยู่ก็เสื่อม <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่อย่าเพิ่งแกะแต่นั้นแบตเตอรี่ที่ใช้ไปแล้วเนี่ยลองยังยกขึ้นดูเพชรลองยกขึ้นดูครับเขย่าดูมีเสียงดังไหม เขย่าเขย่า แบตเตอรี่นะครับเวลา test ดูนะครับถ้า test แล้วมีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยเขย่ามีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย แสดงว่าแผ่นธาตุมันหัก นะครับมันหักแล้วเนี่ย ใช้ได้ไหมครับ ถ้าดังก็แก๊กหักแล้วใช้ไม่ได้ เวลาเราไปหาแบตเตอรี่เนี่ยต้องวัดแรงดันแรงดันมีหน่วยเป็นอะไรครับ โวลต์ลองวัดได้กี่โวลต์นี่ตั้งไว้20นะครับลองจิ้มดูที่กี่โวลต์ เอามาช่วยอีกคนหนึ่งไหม หนุ่มๆช่วยอีกคนหนึ่งไหม เอามาอีกคนหนึ่งถือ เอาเด็กๆดีครับโอ้หนุ่มๆหนุ่มๆหนุ่มๆ <laughs> คุณลุงหนุ่มๆแล้วครับ งั้นจิ้มดูอันนี้จิ้มดู กี่โวลต์ครับอ่านตัวเลขหน่อยหันไปหากล้องหน่อยหันไปหากล้องหน่อยกี่โวลต์ครับ อ่านตัวเลขเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ครับ 5.6 อันนี้คือแบตที่ลุงล้างไว้แล้วเพราะฉะนั้นลองคว่ำดูดิครับมีน้ำไหมครับเพชรคว่ำดูดิ คว่ำดูดิ คว่ำลงมีน้ำหกไหมครับ ไม่มีเลยเราล้างแล้วทีนี้ ทำไงครับแบตตัวนี้ล้างแล้ว อยากล้างเป็นไหมครับ อยากล้างเป็นไหม ล้างไงดีล้างแบตเตอรี่ล้างไงดี ล้างแบตเตอรี่ใช้อะไรครับลองยกขวดที่ไม่มีสติกเกอร์ขึ้นขวดหน้าครับขวดหน้าขวดหน้า ขวดหน้าอันนี้น้ำยาอะไรครับ น้ำยาล้างห้องน้ำ บังเอิญว่าน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย มันประกอบด้วยกรดเกลือเขาเรียกกรดเกลือนะครับกรดไฮโดรคลอริก เรียนเคมีมาใช่ไหมครับ กรดเกลือประมาณ 15% แต่กรดเกลือ 15% เนี่ยคุณสมบัติมันคือมันล้างคราบที่อยู่บนแผ่นธาตุได้ แผ่นธาตุทำจากสารอะไรครับ แบตเตอรี่ทำจากสารอะไร ทำจากสารอะไร ตัวแผ่นธาตุทำจากอะไร อะไร อะไรอะไร สารอะไรครับโลหะอะไรโลหะอะไร โลหะอะไร โลหะหนักหนักจริงๆหนักจริงตบมืออีกทีนี่หนักจริงๆโลหะหนักตะกั่วไงตะกั่วหนักไหม โลหะหนักเอาตะกั่วมาทำนะครับตะกั่วเป็นพิษไหมครับ เป็นพิษเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยมีความเป็นพิษอยู่ถ้าเราเอาตะกั่วมาเอาผงตะกั่วมาทิ้งลงดินก็เป็นพิษ ทีนี้เวลาเราล้างแบตเตอรี่เนี่ย วิธีการล้างเดี๋ยวไปเรียนบ้านลาดแต่เล่าให้ฟังว่า น้ำที่ล้างแบตเตอรี่ ตะกั่วเป็นธาตุหนักใช่ไหมครับเมื่อกี้บอกว่าเป็นธาตุหนักใช่ไหม เป็นโลหะหนัก เพราะฉะนั้นน้ำที่ล้างแบตเตอรี่เนี่ย ทิ้งลงในกะละมัง แล้วปล่อยให้น้ำใสๆ แล้วก็รินน้ำใสทิ้งอย่างเดียวส่วนผงดำๆเนี่ยคือผงตะกั่ว ทิ้งไหมครับ ไม่ทิ้ง รวมไว้ใส่ขวดไว้ กว่าจะล้างไป10 ลูกก็ได้ไม่ถึงขวด เอาไปทำอะไรดีครับ เอาไปทำอะไรดีผงตะกั่วไปทำอะไร เอาไปทำอะไรดี เก็บไว้ก่อนเพราะว่าตะกั่วขายได้ตะกั่ว1 โลหนึ่งหลายร้อย ผงตะกั่วก็ขายได้เหมือนกันเอาไปขายร้านของเก่า แต่ว่าอย่าทิ้งผงลงดิน เพราะฉะนั้นเวลาล้างนี่ล้างยังไงเดี๋ยวเขียนไว้แล้วเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับก็คือใช้น้ำโต้รู้จักน้ำโต้ไหมครับ รู้จักน้ำโต้ไหม แล้วน้ำกะลาโต้อะ อ๋อต้องโต้น้ำก่อน เอาน้ำกะลาโต้มานะโต้น้ำเดือดๆแล้วน้ำเดือดๆมาก่อนอื่นเราเทน้ำกรดออกก่อนนะครับแบตเตอรี่มีน้ำกรดเก่าอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้น้ำกรดนี่เป็นไงยกให้ดูขวดขาวๆดิ น้ำกรดนี่โดนมือได้ไหมครับ โดนตาได้ไหม ไม่ได้มันกัดใช่ไหม แต่มันเป็นกรดอ่อนนะครับกรดอ่อนเราจะรู้ได้ไงว่ากรดมัน เข้มข้นเท่าไหร่รู้ได้ไงครับ เอาอะไรวัดดีครับ ใช้อะไรวัดครับ ต้องมีหลอดวัดใช้ลิ้น ใครตอบใช้ลิ้น เสียงดังมาข้างไหนเนี่ย จะตบมือดีไหมเนี่ย ดังมาจากหลังกล้องเหรอ ใช้ลิ้นวัดกรดเอากล่องสีขาวๆมานะครับกล่องพลาสติกสีขาวมาหยิบให้ลุงนะ ตัวนี้คือหลอดวัดกรดวัดว่าหลอดกรดแก่เท่าไหร่ กรดแก่วัดได้หลอดนี้แต่คนเอาอะไรวัดดีลุง เอาดูมือว่ามือสั่น <laughs> นะครับเอาเพชรจับไม้หน่อย อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
โจครับ
โจ โอโจเหวินฟ้าป่ะ นี่โจถือไป นะครับในนี้จะเป็นหลอดนะครับหลอดแก้วที่ใช้วัดความเข้มข้นของกรด นะครับเราก็ใส่หลอดตัวนี้เข้าไปในนี้ แล้วก็ตัวนี้ลงไปปื๊ดนะครับ แล้วทำไงครับ แล้วเพชรเอาไปบีบน้ำนี่บีบเหมือนดูดขึ้นมานะ ดูดขึ้นมาดูดในน้ำธรรมดานี่น้ำธรรมดาน้ำธรรมดา น้ำธรรมดา บีบลงไปปืด แล้วปล่อยขึ้นมา โอเค ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับจับข้างบนจับข้างบนตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ เท่าไหร่เกิดจะถึงสีแดงยังเอาหันไปหากล้องดิอย่าบังกล้อง เท่าไหร่ครับจะถึงสีแดง พันตัวเลขเป็นพันเท่าไหร่ 1,200 1,100หรือ 1,200 1,200เอาบีบน้ำออกไป บีบน้ำออกไปอันนี้คือน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าไอ้น้ำตัวนี้แสดงว่าน้ำกระด้างนะเนี่ยกระด้างนิดๆป่ะครับ น้ำกระด้างนิดๆป่ะมีหินปูนป่ะ มีหินปูนใช่ไหมน้ำกระด้างปกติน้ำเนี่ยเอาน้ำดื่มนี่น้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มอยู่ไหนเอาน้ำดื่มเอาใครไปเอาน้ำดื่มมาไปน้ำดื่มได้ น้ำดื่มได้มาบีบดูเอามาใส่กระป๋องมา ถ้าน้ำนี่จะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอยู่ประมาณหนึ่งทีนี้ กดเท่าไหร่ครับกดอยู่เท่าไหร่รู้ไหม อยากรู้ไหมว่ากดเท่าไหร่ อยากรู้ไหมเอาเดี๋ยวถือไมค์ อยากรู้ก็ต้องวัดดูใช่ไหม วัดดูว่ากดเท่าไหร่ทำไงครับ จุ่ม เท่าไหร่ครับ อยู่ที่สีเหลืองใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้ากดอยู่ที่สีเหลือง 1,250 หน่วยเป็นความเข้มข้นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะครับหรือกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตรไอ้ตัวนี้คือเวลาวัดแบตเตอรี่นะครับต้องอยู่ค่าตรงนี้ถ้าต่ำกว่านี้ ชาร์จไม่เข้า ถ้าสูงกว่านี้แผ่นธาตุจะกรอบ นะครับเพราะฉะนั้นจำตัวเลขนี้ไว้คือเวลาวัดเนี่ยตัวนี้มันมีขายอยู่หรือไปร้านแบตเตอรี่เราจะเห็นว่าตัวหลอดวัดนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวเราไปสอนวิธีทำกันจริงๆที่บ้านลาดนะครับว่าวัดยังไงเอาน้ำเปล่ามาใช่ไหม ทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับ มีกดอยู่ไหม ไม่มีละ เดี๋ยวต้องแก้ไปล้างด้วยนะครับ อันนี้น้ำกินนะครับเห็นไหมต่างจากเมื่อกี้นี่ไหม น้ำกินกับน้ำก๊อก น้ำก๊อกนี่ ความเข้มข้นสูงแสดงว่ามีเกลือแร่เยอะนะครับแต่น้ำกินนี่อยู่ประมาณจมเลยนะครับนี่คือน้ำกินแต่กดอยู่ที่เหลือง ใช่ไหมถ้ากดเขาเรียกว่าอะไรครับลมบ่จอย ทำไมลมบ่จอยรู้ไหมครับ หลอดนี้จะลมบ่จอยเพราะอะไร โอ้โห นึกว่าเด็ก <laughs> โตแล้วตบมือหน่อยลมบ่จอยเพราะลอยบ่จมนะครับถ้ากดจะลอยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยน้ำจะอยู่เหนือขีดแดงนะครับถ้าวัดน้ำจะอยู่เหนือขีดแดงแต่ถ้าเอาไปเทสน้ำที่เราเทสมาเนี่ยเกิดมันอยู่ระดับใต้ขีดแดงเนี่ยแสดงว่าน้ำมีหินปูนและมีสารละลายอื่นมีเกลืออยู่นะครับถ้าน้ำมีเกลืออยู่ก็จะขึ้น ใกล้ๆเหมือนกันนะครับตอนนี้น้ำตัวนี้ไม่ใช่น้ำกินส่วนน้ำกินนี่ใช้ได้อันนี้เข้าใจนะครับ เอาบีบออก เอาแก้วมาเททิ้งแล้วไปล้างแก้วซะโอเคอันนี้เก็บไว้นะครับ อย่าลืมล้างนะครับเททิ้งก่อนเททิ้งก่อนเดี๋ยวใครเผื่อกิน นะตอนนี้ ถ้าเราเอาแบตเตอรี่มาล้างแล้วเนี่ย ไอ้แบตใหญ่ก็ล้างได้แล้วแบตมอไซค์ล้างได้ไหมครับ แบตมอไซค์ล้างได้ไหม เอาเพชรเอาแบตมอไซค์ใต้แผ่นนะ แบตมอไซค์เนี่ยเขาห้ามเปิดนะครับ ทำไมรู้ไหมครับ เขาปิดสนิทเลยเขาเรียกแบตปิดมิดชิด เอาบีบเอาแต่แผ่นมาเอาแต่แบตมาแผ่น นี่แผ่นนี้ของพี่โอนะครับพี่โออยู่ไหนครับ พี่โออยู่ไหนละ นะครับ อ๋ออยู่นู้นเอาถ่ายพี่โอหน่อยครับให้ทางบ้านดูหน่อย นะพี่โอมาจากเริงนกทานะครับ มาร่วมช่วยงานเรียนรู้กับเราด้วยนะครับ ไอ้แบตตัวนี้เป็นแบตมอไซค์เนี่ย ปกติแบตมอไซค์ใครเคยเห็นบ้างครับ มันมีจุกไหมครับมีจุกเติมน้ำกลั่นไหม ไม่มีพอใช้ไปสักปีหนึ่งน้ำกลั่นมันแห้งข้างในนี้เขาเรียกแบตแห้งแต่จริงๆแล้วมันต้องเติมน้ำกลั่น พอใช้ไปสักปีหนึ่งน้ำกลั่นมันแห้งทำไงครับ เติมได้ไหมครับ งัดก็งัดยากทำไงดีครับ ทำไงดีครับเปลี่ยนใหม่เลยปีหนึ่งกี่ล้านเครื่องรู้ไหมครับมอไซค์ประเทศไทยมีกี่ล้านเครื่องรู้ไหมครับ15 ล้านคัน4 คนมีมอไซค์คันหนึ่ง2 ปีเปลี่ยนแบตลูกหนึ่ง ปีหนึ่งประมาณ7 ล้านลูก ลูกละ500ปีละ 3,500 ล้านเยอะไหม เยอะไหมครับ เปลี่ยนแบตมอเตอร์ไซค์ปีละ 3,500 ล้านให้มันอยู่ต่อสัก2 ปีเนี่ยประหยัดเงินไหมครับ ทำไงครับนี่เทคนิคของจ่าช้างที่ ราชบุรีนะครับเจาะรูเอาอะไรเจาะครับ เอาสว่านเจาะหรือเอาเหล็กแหลมๆเจาะก็ได้ไฟร้อนก็ได้พอเจาะรู แล้วก็จุกน้ำปลาใส่จุกอะไรเนี่ย จุกอะไรก็ได้นะครับหาจุกมาอุด แล้วก็เวลาเติมน้ำกลั่นเอาอะไรเติมครับ เอาอะไรเติมน้ำกลั่นครับ ใช้ทำอะไรเนี่ย เติมอะไร เติมหมึก เติมปรินเตอร์ใช่ไหม เติมหมึกปรินเตอร์ดูดดิดูดดิดูด syringe นี่ลองเปิด syringe ดูดดิ ดูดน้ำนี่เลยอ่ะ เหนื่อยยังเหนื่อยเปลี่ยนตัวไหมเอาเพื่อนมาช่วยกันได้เอาช่วยกันสองคนช่วยกันสองคนแกะ ลองดูดดูดูดดูทำท่าเป็นหมอหน่อยดูด ดูดเอายกขึ้น ปรับลมปรับลมไล่ลมไล่ลมไล่ไงครับไล่ลม <laughs> เอาเสร็จแล้วทำไงต่อครับ จะฉีดน้ำเข้านี้ทำไงครับ ก็เปิดจุกเปิดจุก เปิดจุกงัดจุกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น เอาเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยช่วยกันถือ คนหนึ่งลองทำท่าเปิดจุกดิ เอาอะไรงัดดีเอาไขควงงัดไปไขควงแบนๆมาไขควงเหลืองๆไขควงงัดขึ้นจุกหนึ่งเพราะว่านี่เขาทำไว้แล้วนะครับ งัดอันนี้จุกอะไรวะเนี่ยจุกอะไรรู้ปะ จุกอะไร จุกท่อวะ จุกท่อ PE ใช่ไหมนั่นเองนะจุกท่อ PE เอาฉีดสลิงลงไปฉีดไป2 ขีด ปืด ปืดเอาพอเอาจบลงไหมครับน้ำลงไหมเอาลองคว่ำดีน้ำออกไหม ออกนิดเดียว ใช่ไหมเขย่าที่ออกไหม ออกนิดเดียวถ้ามันเต็มแล้วมันก็จะพอเพราะมันเป็นแผ่นซับอยู่เพราะฉะนั้นเราเติมไปพอประมาณเนี่ยแล้วก็เขย่าทิ้ง เสร็จแล้วแบตมอเตอร์ไซค์ใช้ได้อีก เอาไหมครับอย่างเงี้ย ไม่ต้องซื้อใหม่แต่คราวนี้อย่างพี่โอเนี่ยเอาไปทำอะไรพี่โอก็จะไปชาร์จแบต ชาร์จแบตไว้ใช้กลางคืนได้แบตมอเตอร์ไซค์เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ เอาปิดฝาแบตมอเตอร์ไซค์ทำอะไรได้บ้างตอนนี้ นะ เอาไปสูบน้ำได้ไหม สูบน้ำได้ไหม มันใหญ่ไปป่ะสูบน้ำเอ๊ะลองเอาแบตมอเตอร์ไซค์สูบน้ำสิครับยกปั๊มตัวเล็กๆมาที่ตัวดำขึ้นมาเนี่ย ปั๊มตัวดำตัวดำตัวนี้ทำจากอะไรครับเนี่ย ปั๊มอะไรครับ ปั๊มอะไร ปั๊มอะไร ปั๊มที่อะไรเดี๋ยวน้ำไปเปลี่ยนหน่อยพี่โอน้ำไปเปลี่ยนหน่อยเมื่อกี้มีกรดปนเล็กน้อยเอาน้ำไปเปลี่ยนหน่อยช่วยน้ำเปลี่ยนหน่อย นะครับเททิ้งก่อน เอาเด็กๆช่วยพี่โอหน่อย นะครับตัวนี้ปั๊มฉีดกระจกรถยนต์อยากได้ปั๊มทำไงครับต้องทำไง ซื้อรถหนึ่งคัน แล้วแกะ ใช่ไหมครับแกะเอาปั๊มมาปั๊มตัวนี้แพงไหมครับ แพงไหม100 กว่าบาท หายากไหม100 กว่าบาทหายากไหม หายากไหม ตอบใหม่สิ <laughs> นึกว่าแมว <laughs> นะปั๊มตัวนี้แล้วทีนี้เวลาเราจะใช้เนี่ยเราต่อสาย เสร็จแล้วเนี่ยใช้บัตรกรีเป็นไหมครับ แล้วต่อสายเสร็จแล้วเนี่ยเอาอะไรทาครับ ซิลิโคนไม่ได้ต้องใช้เขาเรียกโพลียูรีเทน พอ ถ้าไม่ทาเป็นโพลียูรีเทนอ่อนได้นะครับเดี๋ยวให้ไปดู ถ้าไม่ทาตัวนี้เกิดอะไรขึ้นครับพอโยนลงไปในน้ำทำไงครับ ช็อตอะไร ช็อตปลา <laughs> ช็อตปลาโอ้โหช็อตปลาเลยนะครับแกล้งสูบน้ำไม่เฉยแต่ไปจับปลาใช่ไหมแกล้งช็อตปลาเพราะนั้นลองเอาหนีบดูนี่ครับหนีบดูนี่ครับหนีบดูนี่ หนีบดูนี่ เอาหนีบ สูบน้ำได้ไหมครับแผ่นแค่นี้เองสูบน้ำได้ไหมครับเนี่ยพี่โอสูบน้ำได้ไหมครับ พี่โอไปไหนแล้ว อ๋อยังมาไม่ถึงนะเอาพอก่อนเอาออกก่อนคราวนี้ เรามีปั๊มหลายแบบ นะครับไอ้อย่างนี้ง่ายๆถูกๆสูบน้ำบาดาลได้ไหมครับ เอากล้องพัง เอามาเลยเอามาเลยเอาวางลงไป นะครับวางลงไปแล้วก็ลองดูว่าเอาตอนนี้เราจะเอาแบตจากแบตมอเตอร์ไซค์นะครับมาสูบน้ำเยอะเอาสูบน้ำนี่อย่าหมุนไปทางกล้องนะครับเดี๋ยวเปียกกล้องนะครับไอ้ตรงนี้ต้องชี้ไปทางนู้นนะครับ หรือชี้ไปทางนู้นก็ได้นะครับ อย่าให้โดนกล้องนะครับอย่าให้โดนกล้องนะครับ เอาหมุนดีๆหมุนดีๆจะชี้ไปทางกล้องนะครับแล้วจะชี้ไปทางลุงก็ไม่ได้นะครับ <laughs> พออันตรายอันตรายอันตรายเอาไปที่ทางใหม่ เดี๋ยวคราวนี้อันนี้คือมอไซค์อย่างเดียวนะหลบกล้องหลบหน่อยเอาไปทางพระก็ได้ทางพระทางพระพุทธรูปอ่ะ จุ๊ม สูบน้ำได้ไหมครับอย่างงี้ทำน้ำพุได้ไหมครับ ง่ายไหมครับใช้แบตมอเตอร์ไซค์ลองลูกใหญ่ดูกันลูกใหญ่เลยลูกใหญ่แรงไหมลูกใหญ่เอาปากคีบด้วยโซล่าคีบด้วย โซล่าคีบด้วยโซล่าคีบด้วยขั้วบวกคีบขั้วบวก นะครับตอนนี้เราจะใช้แบตใหญ่โซล่าใหญ่เลยนะครับ โซล่าใหญ่เลยแล้วก็แบตใหญ่เลยเดี๋ยวจะคีบดูนะครับเอาไปทางนู้นนะครับ ควบคุมไม่ดีนะครับคุมไม่ดีนะครับ คุมไม่ดีนะครับ เอาเลยเสียบเลย ค่อยกว่าเก่าป่ะ ทำไมค่อยอ่ะจุ่มลงไปลึกๆเลยครับ อันไหนเบากว่า แบตไม่พอเหรอ ถูกขั้วป่ะโอเคคราวนี้ เอาอีกตัวหนึ่งครับเอาอีกตัวหนึ่งเอาพอแล้วพอแล้วได้หมดน้ำ เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเอาใครอยากลองเอาส่งให้ดูส่งให้ดูส่งให้ดูทุกคนเลยส่งปั๊มให้ดูกัน ส่งแบตมอเตอร์ไซค์ให้ดูด้วยหมุนดูกันเลยหมุนดูกันเลยส่งแบตมอเตอร์ไซค์ไป เอาถือไปด้วย คราวนี้อีกตัวหนึ่ง แบตอะไรครับ มอเตอร์ครับมอเตอร์เอามอเตอร์มาครับมอเตอร์ดำๆเนี่ยยกมาเลยครับมอเตอร์ดำๆยกมาเลย ยกมอเตอร์เอาเฉพาะมอเตอร์พอมอเตอร์พอ ยกปั๊มแดงมาก็ได้เอาไม่เป็นไรยกปั๊มแดงมอเตอร์ นะครับเอามอเตอร์มาไม่เอายกตัวนั้นมาด้วยตัวนั้นมาด้วย ตัวนี้เป็นมอเตอร์ของรถอะไรครับ มอเตอร์ของรถบัส มอเตอร์หม้อน้ำรถบัสนะครับ เราสูบน้ำได้ไหมครับ ลองหมุนไหมมันเสียบมันหมุนไหมลองเสียบไฟที่หมุนไหม หมุนไหมครับเอามาช่วยจับอีกคนหนึ่งขออีกคนหนึ่งขออีกคนหนึ่ง จับคนหนึ่ง จับไว้ก็ได้ครับจับไว้ก็ได้ จับยกสูงหน่อยให้กล้องมองเห็นหน่อยยกสูงหน่อยยกสูงหน่อยยกสูงหันไปหากล้องเอา หมุนไหมหมุนไหม เอาไม่หมุน หมุนไหมครับ หมุนไหมครับ หมุนข้างในใช่ไหมรู้ได้ไงว่าหมุนเอามือนิ้วแหย่ดูดิ หมุนอยู่นะสูบน้ำได้ไหมเนี่ย ถ้าหมุนก็สูบน้ำได้ใช่ไหม ลองจุ่มดูไหม จุ่มถึงไหม เลื่อนถังมา น้ำน้อยไป สูบได้ไหมอย่าหัวลงเอาแต่หัวลงน้ำไหลยังครับ น้ำไหลแล้วนะสูบน้ำได้อีก ตัวนี้ก็สูบน้ำบาดาลได้สูบน้ำขึ้นถังสูงได้ ตัวนี้เป็นปั๊มอ้าวไหลแล้วเอาอย่ายกขึ้นอย่าเพิ่งยกดิให้กล้องถ่ายกันก่อนเอาสายหลุดแล้วสายหลุดแล้วเบิร์ดสายหลุดแล้วไม่ใช่เบิร์ด เพชร เป็นเบิร์ดเลื่อนแบตเตอรี่ไปใกล้ๆเลื่อนแบตเตอรี่ใกล้ๆไหลไหมครับไหลไหมครับน้ำไหลไหมครับ ไหลไหมไหลไหมเอาใครไม่เห็นน้ำไหลยกขึ้นมาดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ไหลแล้วไหลแล้ว น้ำไหลแล้วแล้วอุดที่เขาอุดอยู่ไหมครับ แรงไหม อยู่นะอุดอยู่อุดอยู่ไม่เป็นไรเอาอุดอยู่ โอเค นะครับนี่คือปั๊ม หมุนปั๊มรถ หม้อน้ำรถนะครับใช้ไฟ20โวลต์ตอนนี้เราใช้กี่โวลต์ครับลูกเดียวกี่โวลต์12โวลต์นะเอาตัวใหม่ที่ลองเอามอเตอร์มาดิเอาพอก่อนเอามอเตอร์มา มอเตอร์ดำๆนะครับลองยกมอเตอร์ดำมาดู มอเตอร์ดำเห็นไหมครับมอเตอร์ดำยกมอเตอร์มาเลยไม่ต้องเอาปั๊มมาเอามอเตอร์มาดึงมาได้ดึงมาได้ มอเตอร์ดำเอายกชูยกชูขึ้นคนหนึ่ง ถือสูงสูงถึงสูงแล้วอีกคนหนึ่งเอาไปคีบเลยคีบเลยหมุนไหมคีบเลยลองคีบดูดิหมุนไหมครับ เอาสายไปคีบเลยไม่ต้องสนใจขั้วเอาลองคีบดูก่อนคีบดูก่อนลองดูนะหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ครับหมุนทางไหนลองดูนะครับหมุนทางไหน หมุนทางไหนดูก่อนดูก่อน หมุนไหมครับหมุนทางไหนครับหมุนทางไหนทำมือที่หมุนทางไหน หมุนขวา เอาจับหยุดไหมครับจับหยุดไหมจับได้ไหม จับหยุดไหมเนี่ย หยุดไหม โอ้เก่งเหมือนกันโอ้โห เอาลองกลับทางนะครับกลับสายนี่ก็กลับสายดิกลับสายดิ กลับสาย กลับสายกลับสาย กลับสายเอาหมุนไปทางไหนครับเนี่ยกลับสายหมุนทางเดียวบ้างครับ ไม่ใช่กลับทางเลยกลับทางบ้างครับ กลับบ้างครับ เอาลองใหม่ดิลองกลับสายใหม่อีกทีเนี้ย เมื่อกี้ไม่ได้กลับนะครับ กลับไหมครับ กลับทางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์นี้เขาไปใช้กับรถอะไรครับ มอเตอร์รถอะไร รถอะไร จักรยานไฟฟ้านะครับ ก็สามารถเอามาฉุดปั๊มน้ำได้ปั๊มน้ำเนี่ย เอาเพชรลองยกปั๊มน้ำนี่ครับปล่อยก่อนปล่อยก่อนปั๊มน้ำสีแดงเนี่ยนะครับ เราเอามอเตอร์มาต่อกับปั๊มน้ำตัวนี้ได้ ปั๊มน้ำตัวนี้ไดมันห้างแล้วรู้จักไดห้างไหมครับ ไดห้างในห้างอะไรไดห้าง ฮะ ห้างใหญ่ป่ะซื้อไดห้างมานะครับไดมันห้างแล้วเพราะฉะนั้นไดห้างแล้วเราก็เอามอเตอร์จักรยานมาต่อได้สูบน้ำได้ ถ้ามอเตอร์หมุนอันนี้หมุนสูบน้ำได้ไหมครับ สูบน้ำได้ตอนนี้เราทำได้หลายอย่างแล้วนะครับแบตเตอรี่ก็ล้างได้แล้วใช่ไหมครับ ปั๊มน้ำก็ทำได้แล้วอยากทำอะไรอีกครับหันมาดูข้างในนี้นะครับ ดูข้างในเนี่ยอยากอยู่บ้านอยากอยู่บ้านอยากมีไฟฟ้าใช้ เอานี้ไป อยากมีไฟฟ้าใช้แต่มีโซล่าแผ่นเดียว มีแบตลูกเดียว เป็นคนมีแค่นี้เอง มีแค่นี้เองพอไหมครับแต่อยากจะเปลี่ยนไฟให้เอาไปเปิดพัดลมได้ อยากจะเปิดคอมได้อยากจะดูทีวี FM ทีวีหน่อย จะดูจานดาวเทียมหน่อย จะเอาอะไรมาแปลงไฟจากแบตเตอรี่ให้เสียบจานดาวเทียมได้ครับ ใช้อะไรแปลงไฟครับ ใช้อะไรแปลงไฟครับใช้แปรงสีฟัน แปรงสีฟันได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แปรงสีฟัน แล้วเอาอะไรแปลงไฟครับตัวนี้เรียกว่าอะไรครับเรียกว่าอะไร เรียกว่า UPS UPS ทำหน้าที่อะไรครับ สำรองไฟ UPS ทำหน้าที่อะไรครับ ผู้หญิงไม่ตอบครับ ผู้หญิงไม่ตอบอ๋อผู้หญิงตอบแล้ว <laughs> นะครับแบตเตอรี่ UPS ทำหน้าที่สำรองไฟก็คือว่าข้างใน UPS มีแบตเตอรี่อยู่ ลูกเล็กๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอไฟดับปุ๊บ UPS ก็จ่ายไฟออกมาเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเราเอาสายพ่วงมาใช้พ่วงใหญ่ๆอย่างเงี้ยแบตใหญ่ๆอย่างเงี้ย UPS ทำงานไหมครับ ทำงานเพราะฉะนั้น เราก็หลอก UPS ว่าไฟดับเราเอา UPS ไปสวนไปนานะครับแล้วก็พ่วงสายมา พ่วงสายมาแล้วก็เปลี่ยนไฟจากแบตเตอรี่เป็นไฟกี่โวลต์ครับ ไฟใช้ในบ้านกี่โวลต์
220ครับ
ลดไม่ได้เหรอ
ลด
ลดได้เท่าไหร่
110ครับ
110โอ้ลดครึ่งราคาเลยเหรอเนี่ย โอ้ลดเยอะลดเท่าญี่ปุ่นเลยนะครับวางลงนะครับตัวนี้หายากไหมครับ หายากไหม ไม่ยากตามร้านของเก่ามีไหม ตามโรงเรียนมีไหมอบต.มีไหม เพียบเลยทิ้งด้วย เขาทิ้งเพราะอะไรรู้ไหมครับ ทิ้งเพราะว่าแบตมันเสื่อมแบตมันเสื่อมเนี่ย แบตมันเสื่อมแล้วเขาก็ทิ้งแต่ถ้าเราไปเอามาปุ๊บเราเอาแบตมาทำอะไรครับถ้าแบตมันเสื่อมทำอะไรครับ เจาะรูล้างเติมน้ำกลั่นใหม่ใช้ได้เลยใช่ไหม UPS ก็เอามาใช้ได้ ขยะไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ขยะแต่คนอื่นเขาคิดว่าเป็นขยะไหมครับ เขาคิดเป็นขยะแต่เราไม่ใช่ละเราก็มีใช้เอาวางลงนะครับทีนี้ อีกตัวหนึ่ง ที่เราต้องใช้อยู่ คืออะไรครับ หลอดไฟ หลอดตะเกียบหยิบหลอดตะเกียบมา หลอดตะเกียบเอาไว้ทำอะไรครับ ตะเกียบหลอดตะเกียบไว้ทำอะไร ฮะไว้คีบก๋วยเตี๋ยว ตะเกียบสามตะเกียบคีบได้ไหม หลอดตะเกียบไม่ได้ พูดใหม่เนี่ย เหมือนเดิม <laughs> ไม่เหมือนเดิมโอ้โหไม่เหมือนเดิม หลอดตะเกียบ เวลามันเสียแล้วทิ้งไหมครับ แล้วนี่ลุงทิ้งไหมครับเนี่ยต่อสายมาทำอะไรรู้ไหม เอาหลอดยาวมา เดี๋ยวไปบ้านลาดจะเล่นกลให้ดูหลอดตะเกียบที่หลอดมันขาดแล้ว แต่ข้างในมันมีวงจรอยู่ มีวงจรนะครับ มีวงจรอยู่แค่นี้ ซื้อหลอดตะเกียบมาหลอดเท่าไหร่ครับ เป็นร้อยใช่ไหม แต่ว่าหลอดมันขาด อันนี้ยังดีอยู่ จะทิ้งทำไม เราเอามาใช้อะไรครับเอาหลอดเปล่าๆ ครับ เอาหลอดเปล่าๆนี่มาหลอดเปล่าๆนี่ดำยังครับดำไหมครับ ดำใช่ไหม ดำแล้วทำไงครับ ทิ้งแต่เราไม่ทิ้งใช่ไหม ดำๆนี่เราเอามาต่อได้มันมีสองข้างสีดำไปฝั่งนี้สองข้างสีแดงไปฝั่งนี้ แล้วก็เอาหลอดตะเกียบตัวนี้ไปเสียบปลั๊ก อันนี้ติดเหมือนเดิม ไม่ต้องมีมันหลาด ถูกไหมครับอย่างเงี้ย เอาไหม อยากทำวันนี้เลยไหม อยากทำวันนี้เลยไหม ถ้าอยากทำลุงนอนทั้งคืนอยู่นะใครมาทำก็ได้นะ เดี๋ยวถามครูดูนะฮะตอนนี้ให้เวลาแค่2 ชั่วโมง อยากทำอะไรทำได้เลยนะครับอันนี้คือหลอดตะเกียบที่เอามาใช้อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง อันนี้อะไรครับถือไป นี่อะไรครับ ประหลาด ประหลาดเหรอ ประหลาดหรือประหลาด ประหลาด บัลลาด บัลลาดทำจากขดลวด ขดลวดเลย เป็นขดๆเลยใช่ไหม มันมีหน้าที่อะไร